เจ็บปวดที่สุดน้ำตาแห่งดอร์ทมุนด์ แทร์ซิชใจสลายเห็นดอร์ทมุนด์ชวดแชมป์ลีก เอดี แทร์ซิช เฮดโค้ชโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ยอมรับว่าเขารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ชวดแชมป์บุนเดสลีกาหลังจากทำได้เพียงเสมอกับไมนซ์ ศูนย์ห้า ไปเพียง สองต่อสอง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ทีมเสือเหลืองต้องการผลชนะเพื่อการันตีแชมป์ลีกสูงสุดของเยอรมัน ทว่ากลับทำได้เพียงแค่ผลเสมอ ขณะที่คู่แข่งอย่างบาเยิร์นมิวนิกชนะ เอฟ ซี โคโล สองหนึ่ง ทำให้เสือใต้ปาดหน้าคว้าแชมป์ไปครอง เราพยายามทุกอย่างจนถึงที่สุด คุณจะเห็นได้ว่ากีฬาที่เราตกหลุมรักนี้โหดร้ายแค่ไหน มันเจ็บปวด แทร์ซิชกล่าวหลังเกม เราไม่มีจุดจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งในฤดูกาลนี้ ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนในวันนี้ มันจะเป็นแรงผลักดันให้เราในวันพรุ่งนี้อยู่เสมอ ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของแทร์ซิชนะครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างน่าเสียดายสำหรับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับสำหรับแฟนบอลของทีมสีเหลืองแห่งบุนเดสลีกานี้ เพราะว่า ก็พลาดแชมป์มายาวนานติดต่อกันน่าจะเกิน สิบ ปีแล้วนะครับ สักครั้งหนึ่งนะผมก็อยากเห็นมาร์โค รอยส์ ที่นักเตะที่จงรักภักดีต่อเสือเหลืองมากที่สุด แบบคว้าแชมป์ลีกกับ เสือเหลืองแห่งบุนเดสลีกานะครับ ก็ถือว่า แฟนบอลดอร์ทมุนด์นี่ไปเต็มสนามแบบค่อนข้างใจสลายนะครับ ก็ ถือว่าขอแสดงความเสียใจกับแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับ ไม่เป็นไรฤดูกาลหน้าเอาใหม่ ก็สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการที่ดอร์ทมุนด์พลาดแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็ คอมเมนต์มาให้กำลังใจดอร์ทมุนด์และมาร์โค รอยส์กันได้นะครับ ขอบคุณครับ